สวัสดีกันด้วยนะฮะที่อยู่กับผมกันแน่นะฮะกับเกม SaintsRowTheThird นะฮะก็อยู่กับฮักคุงนะฮะ ฮักคุงนะฮะโอเค แหวกขอล็อกหน่อย เยี่ยโอเคนะเดอะฮักน้องโอ้ย รถใครมาได้ รู้จักพลังของเดอะฮักน้อยเกินไปซะแล้ว พลังเดอะฮัก ไม่ได้ใช้อะไรนะไม่ได้ใช้อะไร เอ้ยแก ขวางหน้าเดอะฮักนั่นเหรอ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว พลังของเดอะฮัก เคยดูไหมพลังของเดอะฮักอยู่ๆก็ง่วง นั่นนะ ไอ้โมตอ แน่จริงอย่าชนกูดิเหี้ย มึงไอ้สัสเหี้ย ตัวอะไรไม่ด้านหลัง เอาสู้กันเลย โยกไหลเยอะ ด้วยพลังของ ฉัน นี่คือระเบิด ยัดปากไหมที โอ๊ยแต่เด็กใครเล่นหนักหนาวะ โอ้เป็นวัวเป็นควายเล่นประทัดกันเด็กๆบินเลยมึง ไอ้นี่ก็ยิงมาอยู่ได้ ดิงโดฟาดไหม ดิงโดกูแกต้อง ถีบแม่งเลย จุกละสิจุกละสิ เฮ้ย ชิบหายมันใหญ่ตัวเฮ้ยกูจะหักนะเว้ย เอาเฮ้ยมันหยิบอาวุธเลย พลังคุณด้วยฮะ เนี่ย อยู่ๆก็ง่วงขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บหนึ่งนะ แอดร้านที่เราไปกินกันมันอยู่ที่ไหน รถระเบิดโอเค แอดว่าไงแอด ไปด้วยกันเลยแอด ไปเถอะ ดักรอเฮ้ยแอดฝักเคลียร์หลังแป๊บ เดี๋ยวเฮียเคลียร์หน้าเอง เฮ้ยหน้าว่างแล้วว่ะ เดี๋ยวเฮียเคลียร์หลังด้วย อือหือ เฮ้ย อยู่กันเป็นกลุ่มเลยตายซะมึง อยู่กันเป็นกลุ่มเลยเอาชนะกูได้ ทำอะไรวะ รถถังนะเว้ย เฮ้ยไอเนี้ยเอานักแล้วขับแม่ง เย้เจ้า คุณตำรวจระวังหลังให้ผมด้วยนะคุณเป็นแอดมินอ้าวกรรมขับชนซะงั้น ไปไป อีน้อย เยดโดมาอย่างพระเอก และตายอย่างตัวโกง จะหยุดเหรอหยุดได้เฮ้ย เยดโด ทำอะไรผิดเองแบบนี้ เอาคำปรุงก่อน นี่เอามาให้หมด เฮ้ยมีด หยิบมีดนะก่อน มีดส่วนตัว ทุบ เดี๋ยวหมักอาหารแป๊บ หมักอาหาร จะได้อยู่นะ เด็กแว้นกันดีกว่า หักแว้นก็ได้นะโว้ แว้น แว้น เด็กแว้นเด็กแว้น แว้น เดี๋ยวแล้วจะชุบต้อง ทายาท เยโด เยเก ผิวไหวดังสายลม เนี่ยเด็กแว้นเก่า เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าเด็กแว้นสมัยนี้ มันพัฒนาขึ้นเยอะ มา แหว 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 แหวยิงไหม โคตรเทพ มันยิงจากตรงไหนวะ เฮ้ยดาวตกอีกแล้ว เบนเทน เยโด ที่ลงจอดส่วนตัว กลับ กลับ กูไปจอดจะได้ มันต่อแล้ว เหยียบเย้ตำรวจมา ตำรวจทำอะไรกูไม่ได้โว้ย sniper ก็ทำอะไรไม่ได้อะ เย้กันหน่อย ปี๊ดดิฟเทพ นี่ เนี่ยแหละมือเซียนนะโถ ชาวบ้านและยิ่งกว่านี้อีกนะ ทำอะไรไม่ได้หรอกโอ้โห ไม่ว่าจะเก่งกล้าสามารถแค่ไหนก็ทำไม่มีทางจับฉันได้หรอกเนอะ ลองซ้ายลองขวาสบายใจ สนุกจุงเบย เฮ้ย จะชนแล้ว ไงขึ้น ไม่แดกไปนัดหนึ่ง กูไม่ให้มึงต่อละ เรามาสู้กันเลยดีกว่าให้รู้กันไปข้างนะ ทีนี้ฉันเหรอ อ๋อไม่ได้แดกกูหรอก นะอ่ะ เย้ตำรวจ แล้วไงอะนะ ว้า กำ หลบได้ ทีนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ออกละบาย ไม่คิดจะได้แดกหรอก อ๋อนี่เซียนหลบลูกกระสุนโธ่ โดนละ ลงซ้ายลงขวาสบายใจสามมา ยิงนะ ยิงแบบดิจิตอลนะ ใครก็ยิงแบบมองไม่ได้ ยิงแบบนี้แหละ นะไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆแต่จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ คนเก่งกล้าสามารถ ใช้ได้เลยนี่ โอเคงั้นทีนี้เราก็จะ เอาละ ดูผลงานหน่อยดีกว่านะ จำตกไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ทิ้งล่มเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่นัดพบเอาไว้กันเลย ให้ตายสิ ฟังยังนะ ฟังยังเลย ยังรอดอยู่ ไม่นะไม่ ไม่ ยังอยู่ เดี๋ยวจำกำ เป็นจุดจอดที่ดีที่สุดนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ